วันนี้ได้มาเข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับโครงการเด็กแว้นนะครับ ที่ได้มาวันนี้ก็ได้ ความรู้เรื่องกฎหมายว่าที่มาในวันนี้ ความผิดร้ายแรงถึงพ่อแม่ของเราด้วย ได้ความรู้ว่าวิธีการเข้าร่วมเนี่ยเป็นยังไง และในสิ่งที่ได้ไปวันนี้ก็จะนำไปปรับใช้นำไปบอกต่อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพี่ ว่าในสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ดีไม่เคยครับ ก็รู้สึกดีนะครับที่ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยว่าเป็นยังไง ก็มีครับ ก็ เป็นเด็กแว้นเนี่ยมันไม่ดีเลยครับ เจ็บตัวด้วยอาจเกิดอุบัติเหตุได้อาจโดนตำรวจจับได้ถ้าโดนตำรวจจับเนี่ย โทษหนักถึงพ่อแม่ด้วยถึงตัวเราด้วย อาจจะ ว่าอนาคตเสียไปเลยก็ได้ครับมันไม่ดีนะครับเป็นเด็กแว้นเนี่ยตั้งใจเรียนดีกว่าครับ
โครงการนี้ก็ ดีนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขอให้ มีการจัดโครงการนี้ขึ้นมาอีกครับ ดีครับ ก็ไม่ดีนะครับ ครับมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาครับ เดือดร้อนนะครับ ก็ ขอฝากเตือนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เป็นเด็กแว้น มันอันตรายนะครับ ก็ถ้าคิดจะแว้นจริงก็ในสนามแข่งดีกว่าครับ